สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิกนะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะเอาไฟ 5 ตา และไฟสโต๊กมาเปิดพร้อมกันดูนะครับ ว่าอันไหนแรงกว่าและอันไหนใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่ากันนะครับ พวกพี่ๆลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปราคากันเลยนะครับ ก็ไฟ 5 ตานะครับ 3,100 บาท รวมจัดส่งนะครับ อะไหล่รับประกัน 1 ปีนะครับ ส่วนไฟสโต๊กนะครับ 2,400 บาทครับ รวมจัดส่งครับ อะไหล่รับประกัน 1 ปีเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นของบริษัทเดียวกันครับ ชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นนะครับผม สวัสดีครับ